เราอยู่ในเกมแคนดี้พิษนั่นเองครับ นี่เกมนั่นเป็นอย่างนี้นั่นเองครับจิตเพื่อนผม
วิธีเล่นนะครับทุกคนเราต้องฉีดยาพิษ ในขนมนะครับ และให้เพื่อนกินจนกว่าเราจะตายหรือเพื่อนตายน่ะ จะมีคนนึงชนะซึ่งผมจะฉีด แล้วครับ เลขหนึ่ง
โอ้
เปิดคลิปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับกด
รอบนี้เราจะเล่นกันสามรอบเลย
เดี๋ยวก่อน โอเค เราจะได้ให้เราท่านผู้ชมดู สามรอบนั่นเองครับ นี่ยังอยู่ นี่ยังไม่ลืมเลย
ปลอดภัย
เกมอะไรดีเอาอะไรดี สองแล้วกัน
สิบห้า
สิบสี่ โอเค ต่อไป
ทุกคนจะรู้ว่ายาพิษของน็อตอยู่ขนมที่เท่าไหร่แล้วผมจะแต่ผมไม่รู้แล้วผมจะรู้ว่ายาพิษของผมอยู่ขนมมันที่เท่าไหร่นะครับ
ต่อเลขสามแล้วกัน เยี่ยมเยี่ยม ต่อไป เลือกจะเลือกอะไรล่ะ
อันที่ สอง ไม่สองไม่ใช่นี่หว่า สองไม่ใช่เจลลี่แบร์
สองสิบเอ็ด อืม เจ็ดแล้วกัน สามสิบเจ็ดได้ที่จากฉัน โอเค จะให้ดูตอนถึงสามครั้งใช่ไหมเพื่อน
ฮะ
เราจะให้เราจะให้เราคนอื่นดูถึงสามครั้งนะครับทุกคน
เราจะเล่นกันสามครั้งเหรอ
ใช่
โอเค แต่เราไม่อยากเล่นสามครั้งนะเพราะว่า เราต้องไปถ่ายโจรสลัดอีก
ใช่ครับทุกคนคลิปหน้าจะเป็นตัวสลับนั่นเองครับทุกคน
ครั้งพอนะ ถ้าทุกคนอยากให้มีเกมนี้คอมเมนต์มา
ใช่ครับทุกคน ถ้าคอมเมนต์สามครั้งเราจะเกิด เราจะถ่ายคลิปนี้อีก
รอบนี้ตึงจัด
เราจะ ทำแค่ห้านาทีใช่ไหมหรือว่า จนกว่าเราจะแพ้
เล่นจนกว่าเราจะแพ้ เกมนี้เราเล่นจนกว่าจะแพ้ รอบเดียวพอ แค่นี้มันก็นานแล้ว
ใช่ครับทุกคน
เราต้องไป สลัดอีก
สลัดน่าจะได้นานเลยแหละทุกคน
ใช่โจรสลัดเราสามครั้งเลย จุกๆ สนุก สนุก หากใครไม่รู้ว่า
ทุกคนเราสิ
หากใครไม่รู้ว่าเกมโจรสลัดนั้น กฎกติกาเล่นเป็นยังไง เป็นแมปเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูเลยครับ เดี๋ยวผมอธิบายเอง แต่เกมนี้ผมขอกินหมายเลข สี่สิบสอง ปลอดภัย
นี่
ใครอยาก ใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปเล่นได้กันนะครับ เกมนี้ก็สนุกดี เล่นพวกเราสองคน ใครไม่คนหนึ่งแพ้แหละ สิบสามไม่น่าไว้ใจ มันโดดเดี่ยวแปลกๆ
เย
เอ้า
้ นายบอกว่า <laughs> ไม่น่าไว้ใจก็ไม่น่าไว้ใจ
ก็ไม่ทำไมน็อตหลีกหลีกแปลกๆ เอาละครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้กันนะครับ
คลิปเลย แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ปิด